ผมก็จะเปิดจนกว่าไปหา Ender Dragon เลยครับผมจังหวะนี้ เฮ้ยนี่ไงเอ้ยเดี๋ยวโอเคมาถึงนะจุดนี้แล้วนะครับผม เอาผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผม ParKilleRz นะครับก็ตอนนี้อยู่เกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับก็ challenge ในวันนี้นะครับผมก็คือทุกครั้งที่เราเปิดประตูนะครับก็แบบประตูมันจะ warp ไปที่ต่างๆนะครับแล้วมันก็มีโอกาสนะครับผมที่แบบว่าประตูเนี่ยจะไปโผล่ที่ Nether กับ The End ด้วยนะครับซึ่งมาถึงเราเจอหมู่บ้านเพราะฉะนั้นผมจะหาปล้นก่อนเลยฮะจะปล้นจากอะไรดีนะมีร้านแบบ blacksmith ไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะครับเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ผมเปลี่ยนตำแหน่งไมค์เอาไว้แบบใกล้ปากผมมากขึ้นนะครับผมจะได้ไม่ต้องแบบคอยแบบว่าเขาเรียกไงเอาหน้าเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมปรับแสงแบบเวลาอัดวิดีโอนิดหน่อยนะผมว่าแสงมันน่าจะสวยขึ้นนะครับ เอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเมื่อกี้เผลอเปิดประตูโดยที่ไม่ได้ตั้งใจฮะโอ้เชิด <laughs> ผมขอตายแล้วผมกลับไปที่เดิมได้ไหมเนี่ยโอ้ยนี่เผลอเปิดประตูจนได้นะฮะลืมไงลืมคืออยู่หมู่บ้านเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับเฮ้ยโดดตายไหมเนี่ยตายเหอะโอ้ไม่ตายครับเอาใหม่เราต้องระวังตัวดีๆนะครับในการเปิดประตูเนี่ยอ่ะเราเกิดมาตรงนี้นะครับแล้วก็จำได้ว่าหมู่บ้านมันอยู่แถวนี้โชคดีครับที่มีหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆนะครับตรงนี้ยังมีเสบียงเหลือนะครับผมถือว่าดีถือว่าดีเอาไปว่าเดี๋ยวตอนนี้เราตัดไม้ก่อนครับเออใช่คุณผู้ชมผมลืมบอกคือเนี่ยเห็นว่ามันจะมีของแปลกๆเข้าตัวผมมาก็คือผมอ่ะไม่ได้ใส่แค่ Data Pack เดียวครับผมใส่มาอีกอันนึงนะครับเพราะว่าแค่เปิดประตูแล้วสุ่มวาร์ปอย่างเดียวเนี่ยมันแบบไม่เฟี้ยวพอฮะผมเลยเพิ่มมาก็แบบอีกอันนึงที่เพิ่มมานะครับก็คือแบบว่าถ้าเรากด shift ใช่ไหมมันจะสุ่มได้ของแบบไม่ได้บอกว่าเป็นของโกงนะครับเพราะว่ามันแค่สุ่มได้ของเฉยๆนะครับเราจะได้ของแปลกๆอะไรอย่างงี้ก็ได้คือผมเพิ่มอันนี้มาเผื่อแบบมันจะสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแต่แบบตอนนี้ได้บล็อกเหล็กด้วยนะโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าโกงอยู่เหมือนกันนะครับโอเคเอานี้มาแล้วก็เดี๋ยวทำกล่อง craft ก่อนเลยนะครับ part นี้จะเป็น part แรกเลยนะครับที่แบบเราไม่จำเป็นต้องตามหา Ender Pearl หรือว่าแบบไป Nether อีกต่อไปนะเพราะว่าเราสามารถเปิดประตูแล้ว warp ไปได้นั่นเองนะครับถึงโอกาสเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยแต่ผมเชื่อว่าผมมีดวงนะผมเชื่อเอางั้นนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราจะต้องเก็บเกี่ยวอาหารตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมบางทีผมอาจจะขี้เกียจแบบไปฆ่าพวกหมูพวกวัวอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหนดูดิอาหารเรามันเยอะขนาดไหนโอ้โหเยอะโคตรเอามาเลยเอามาเลยฟื้บโหมาเหลือเฟือครับผมอันนี้เนี่ย <laughs> ผมไม่รู้จะใช้ทำอะไรผมโยนทิ้งไปก่อนแล้วกัน อุ๊ยเอาอีกแล้วเผลอเปิดประตูโอเคไม่เป็นไรเอาไปว่าตอนนี้หมู่บ้านนั้นอาจจะไม่จำเป็นสำหรับเราแล้วก็ได้ทำหลายๆประตูเลยครับมาเผื่อเราไปโผล่พีระมิดอะไรอย่างงี้นะครับผมเปิดประตูไปไหนวะเนี่ยโอ้โหอยู่ในป่าไทกาเหมือนเดิมครับไปต่อไปต่อเปิดอีกครับ เดี๋ยวผมลองดูพิกัดดิมันจะว้าเท่าไหร่ตอนนี้-200เปิดไปปุ๊บ-400เปิดอีกอะปุ๊บ-200เอ้ยกลับมาที่เดิมไหมเนี่ยจะต้องหาทางหนีออกจากป่านี้ให้ได้ครับผมเพราะฉะนั้นเปิดไปเลยประตูโดราเอมองเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมทำไอ้นี่ได้นี่หว่า flint and steel พอดีจะหาอาหารหน่อยครับวัว burn baby burn เป็นการหาเนื้อวัวสุกแบบง่ายๆนะครับนี่เผามันให้หมดครับผมจังหวะนี้ตัวนี้ด้วย แล้วก็ผมก็เผาตัวเองด้วยนะครับเพราะความโง่ของผมเองบางทีคนเราก็ต้องการกินเนื้อเหมือนกันนะคุณผู้ชม ได้มา5ชิ้นใช่ไหมน่าจะพอแหละอู้เหมือนจะเจอแหล่งอาหารซะแล้วแฮะมาจุดแล้วก็ทุบนะฮะผมอยากรู้นะครับถ้าเราตามหาไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอพีระมิดมั่งไหมฮะแล้วประตูมันไม่หายเลยนะเพราะฉะนั้นผมไปได้เรื่อยๆเลยนี่หว่าเอาละต่อไปไปที่ไหนปึ๊บเอ้ยนี่มันที่เดิมมะเนี่ยไปต่อไปต่ออ๋ออยู่บนภูเขานะครับไปอีกผมจะลองไปเรื่อยๆเลยนะเฮ้ยมาไหนวะเนี่ยเฮ้ยหมู่บ้านอีกแล้วเหรอที่มันอันเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะเออว่ะคุณผู้ชมถ้าผมคิดจะเปิดประตูเท่านั้นแหละผมก็จะต้อง warp เพราะฉะนั้นผมทุบเอาก็ได้นะครับมีแอปเปิลนะครับผมเราอาจจะแบบกด shift เพื่อเอาทองมาแล้วมา craft ได้นะไหนผมเปิดได้ปุ๊บนี่ไงไปไหนอีกแล้วเนี่ย ช่างมันเราจะไปตอนนี้เราเป็นนักเดินทางข้ามมิติครับผม <laughs> ผมจะไปเรื่อยๆโดยไม่สนอะไรทั้งนั้นนะครับปื๊บปื๊บไปอีกเด้ไปอีกเด้สักพักครับผม warp ไป Nether นี่งานเข้าเลยนะฮะไปเด้แต่โอกาสมันแค่ประมาณ 10% นะถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้มาโผล่เจอทะเลนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองฟาร์มของแป๊บนึงทำการเบ่งโตนะปิ๊งแล้วก็จะมีของพุ่งออกมาจากตัวนะครับผม <laughs> ไหนดูดิโอ้โหมีที่ขุดเพชรด้วยนะครับ shulker box มาเพิ่มแล้ว แล้วก็จะมีของขยะเต็มเลยนะครับเห็นไหม <laughs> ผมบอกแล้วของดีๆก็มีแต่ของแบบขยะก็มีนะครับ beacon เหรอเอ้ย beacon นิดน่าสนใจนะฮะเราไปทำที่เราไปใช้ใน The End ด้วยอันเนี้ย beacon เก็บไว้เก็บไว้ตอนนี้เหมือนจะมาเจออีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็ monster เต็มเลยนะฮะพอที่จะลุมตืบเราเพราะฉะนั้นทุบเข้าไปแย่งลุงนอนลุงขอนอนหน่อยเอ้ยแต่ผมก็มีเตียงนี่หว่าลุงขอนอนด้วย <laughs> ซอมบี้เข้ามาแล้ว oh shit อุ้ยลุงหนีเลยเหมือนผมเข้ามาป่วนลุงเฉยๆเนี่ยเอาไปว่านอนก่อนละกันนะครับผม warp ต่อดีกว่าฮะฟืบอ้าวหุยมาโผล่ swampland แล้วฮะจังหวะนี้ไปต่ออีก หมู่บ้านอีกแล้วเหรอแล้วทะเลทรายผมล่ะผมตามหามานานแล้วนะทะเลทรายเนี่ย warp จนจะไป Nether ได้แล้วมั้งเนี่ยตอนนี้มาโผล่ป่า dark oak นะฮะบอกว่าเรามาฟาร์มของกันหน่อยดีกว่าเราจะใช้พลังในการตดแบบนี้นะครับผมเพื่อหาของโกงนั่นเองนะครับ ตอนนี้นี่ของทะลักออกมาแล้วครับผมเอาเป็นว่าผมจะกด shift ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวแบบคือมี shulker อยู่แล้วไงเดี๋ยวเก็บของกันซะหน่อยแล้วกันแบบว่าเก็บของที่มีค่าใส่ในนี้อย่างเช่น beacon นะครับผมแล้วก็อะไร <laughs> อะไรมีค่าอีกอะไม่มีเลยเดี๋ยวเฮ้ยไอ้รองเท้าเพชรอันนี้ได้เนี่ยแร่ lapis นะครับเผื่อได้ตีบวกแฮะเก็บไว้ก่อน slime นี่ไม่น่าได้ใช้โอ้ยรองเท้า netherite โอ้โหดีนะเนี่ยเท่าที่ผมมองแต่ละอย่างนี่ไม่น่ามีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เลยนะฮะบอกว่าไปดีกว่าจะออกจากป่าได้ปะเนี่ย วางประตูไป เฮ้ยมาแล้วทะเลทรายโอ้โหอุ้ยเจอพีระมิดเลยคุณผู้ชมนี่มันดวงหรืออะไรมาขอ TNT หน่อยครับจะแบบระเบิดให้มันหน้าแหกไปทีนึงครับผม Ender Dragon เนี่ย มีอะไรให้เราไหมโอ้โห Smite V เขาเอามาก่อนเลยฮะแล้วก็อันนี้ knockback ก็ใช้ได้อยู่นะนี่ไม่เอาปึ๊บแอปเปิลทองนะครับเก็บมาก่อนโอเคทีนี้เดี๋ยวผม จะทิ้งของซะหน่อยแล้วกันเฮ้ยอันนี้ skeleton horse ครับผมเฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะปกติไอ้ม้าโครงกระดูกมันจะหาไม่ได้ยกเว้นเสกนะครับใช่ป่าวะ <laughs> ประมาณนั้นแล้วกันเดี๋ยวผมเก็บของก่อนขอปล้นหน่อยนะครับนี่ Ender Dragon โดนบอกเลยโดน9ลูกนี้ก็ทำเจ็บได้ฮะแล้วก็จะ warp ขึ้นไปแล้วผมเฟี้ยวฟึบ <laughs> โอเคออกมาโผล่ที่อื่นแล้วนะครับเอาละมาเดี๋ยวเรามาฟาร์มของกันหน่อยนะครับผมกด shift ไปนะครับเป็นเหมือนแบบเบ่งตดอะไรเงี้ยนะฮะแล้วของมันก็จะพุ่งออกมาแบบนี้นะครับซึ่งของขยะเต็มเลยอะไรวะเนี่ยมันแบบสุ่มนะแล้วก็ต้องมาแบบตามหาของกันอีกทีนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะต้อง เอาของมีค่าใส่ shulker ใช่ไหม TNT แล้วกันไฟแช็กเก็บก่อนแอปเปิลทองโอเคอันนี้บล็อก netherite นะครับแล้วก็เฮ้ยอันนี้ piglin เหรอเอามาแลกดีไหมเนี่ยมีไข่มังกรด้วยเหรอเก็บไว้ก่อนไหมไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรแต่เก็บไว้ก่อนโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมว่าผมจะต้องแบบไปหาลงเหมืองเพราะว่าของที่ได้จากการสุ่มมันก็แบบไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วประเด็นคือไม่มีไม้ด้วยนะขอไม้หน่อยโอ้โหไม่มีไม้เอาล่ะเจอเหมืองดีๆแล้วครับผมลงเหมืองนี้แล้วกันมาเด้มาเด้โอ้โห monster ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเกาะก็ไม่ค่อยได้ทำโอ้โหเดี๋ยวจะตายเอาจะตายเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องใช้โทเทมแล้วต้องใช้โทเทมแล้วโอ้โหเป็นการใช้โทเทมที่เปลืองมากฮะ อย่าเด้ออย่าเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนปกติไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วไงโทเทมนะครับถือโอกาสนี้ใช้เป็นประโยชน์นี่ไงโอ้โหมากอบโกยเหล็กกันดีกว่าครับ เอาละฮะคุณผู้ชมตอนนี้เหมือนจะเจอเหมืองร้างนะครับผมทีนี้เราก็จะเอาใยแมงมุมมันดีกว่าเราจะมา craft ธนูนะฮะคุณผู้ชมไม่มีไม้อีกแล้วแปลว่าเดี๋ยวผมขุดแร่อย่างเดียวก่อนแล้วกันตอนเนี้ยแต่ว่านี่ไงนี่ก็คือไม้นี่หว่าเนี่ยปล้นไม้จากเหมืองได้ฮะโอ้ย skeleton ในกล่องมีอะไรไหมเฮ้ยเดี๋ยวจะตายอยู่แล้วโอ้ shit หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน อุ้ยตาย <laughs> ของหายเลยเมื่อกี้ผมทำตัวไม่ถูกอ่ะมันแบบ มันลนนะครับโทษทีเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมฟาร์มของก่อนนะโอเคคุณผู้ชมพอของมันเยอะแบบนี้ใช่ไหมสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือการยัดมันเข้าไปแบบนี้นั่นเองนะครับ <laughs> ยัดเข้าไปแบบรวดเร็วเดี๋ยวผมทำกล่องแป๊บนึงน่าจะต้องมีสัก2กล่องนะครับเสร็จแล้วเราก็จะยัดของเข้าไปอย่างนี้นี่เองนะครับ เร็วจัดนะฮะกล่องไม่พอละ เป็นวิธีที่แบบสะดวกดีนะ <laughs> เร็วมากๆนะผมในการตามหาของโอ๊ยเจอเผลอวาบโอ้เชิดเอาล่ะมาโหได้เวลาฟาร์มของเพิ่มแล้วครับจังหวะนี้บวกกับของเดิมที่มีผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ นี่ได้บล็อกเพชรด้วยครับโอ้โหทำชุดเกราะตรงตัวเลยดีกว่ามาเกราะตรงตัวนะครับจัดมาโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวตีบวกเราเปลี่ยนเป็นแบบ netherite เลยดีกว่านะครับจัดมาครับผมโอ้โหมาแล้วว่ะโอเคคุณผู้ชมเรามาตีบวกกันหน่อยไหมปาขวดยาแบนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาโต๊ะ enchant อยู่ไหนนะนี่อันนี้มีอยู่ครับผมเรามาทำเป็นที่ตีบวกตรงนี้เราจะทำโต๊ะ enchant ตรงนี้นะครับตู้หนังสือผมมีอยู่5ใช่ไหมก็วางไว้ตรงนี้ตรงนี้ละกันเฮ้ย creeper ไม่เอาหูมาทีสะดุ้งเลย <laughs> วางไว้ประมาณนี้อ่ะจะได้เวลเท่าไหร่เนี่ย ปึ๊บปึ๊บไม่มี sharpness หรอเอาไปว่านอนก่อนละกันเนาะเราจะได้แบบสะดวกนะครับอ้าว warp มาเฉยอะไรอ่ะเมื่อกี้มันขึ้น respawn point set คือนอนปุ๊บมันจะ warp เหรองั้นเปิดประตูเราอาจจะกลับไปก็ได้ใช่ไหม นี่ไงใช่ปะหมู่บ้านนี้ปะโชคดีครับผมที่มัน warp ไปไม่ไกลนะเรากลับมาได้คือประตูนี่น่ะมันไม่ได้ warp เราแบบไปที่ไกลแต่มันค่อยๆไปนะตอนที่ผมสังเกตมีบล็อก netherite นะครับผมอ่ะเราเอามาตีบวกกับกางเกงด้วยกางเกง netherite เยี่ยม ครบเซตฮะทีนี้ก็ craft ธนูเอ้ยธนูมีแล้วนี่หว่าแต่เผื่อทำแบบตีบวกกันเพิ่มนะฮะ craft ธนูสัก2อันนะครับเดี๋ยวเราจะมาตีบวกก่อนอื่นขุด lapis ก่อนนะครับจัดไป เอาธนูอันนี้ power 2 เลยวะเอาไงดีวะ power 2 มาแล้วกันก็ตีดาบหน่อยครับเอาsharpness 1แล้วกันฟืบส่วนเกาะตรงโตก็หาไอที่มันเป็น protection ไปก่อนแล้วกันตอนเนี้ยเฮ้ยแต่เวลไม่ค่อยจะพอเลยครับมีขวดยาปะ คิดไปคิดมานะครับไป Nether น่าจะง่ายกว่าแต่อย่างน้อยผมน่าจะตีบวกเกาะอะไรได้อยู่นะใช่ไหมอันนี้ unbreaking ไม่ใส่อ่ะเอา protection 2 มาแล้วกันครับปึ๊บใส่หมวกไปก่อนผมจะทำปฏิบัติการหาของครั้งใหญ่ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยว่าจะไป Nether นะครับเพราะว่าเราจะไปแลกลูกธนู piglin นะแบบแลก piglin มันได้ลูกธนูเยอะดีอะไรเงี้ยซึ่งผมก็มีทองประมาณนึงนะครับของ item ตรงนี้ก็ทิ้งไว้เงี้ยแหละนะเก็บโต๊ะ enchant นี้ไปละกันผมจะเปิดจนกว่าจะได้ไป Nether ผมอันนี้เนี่ย ไหนๆก็ warp มาเจอพีระมิดฮะขอสอย TNT ไปสักหน่อยละกันนะครับตอนนี้มี4ก็เพิ่มไปเป็น13โอเคทีนี้ก็แวะดูอะไรนิดนึงนะครับเอ้ย มีของมาตีบวกกับธนูอ่ะมี flame นะครับอันนี้ quick charge ใช้กับหน้าไม้อันนี้ punch fortune เหรอโอเคประมาณนี้แล้วกันไปต่อเลยครับปึ๊บ คุณผู้ชมฮะคือแบบผมสงสัยใช่ไหมว่าทำไมเนี่ยผมถึงไม่ได้ไป Nether สักทีนะครับก็เลยไปนั่งอ่าน Data Pack มาใหม่ครับว่ามันแบบเหมือนต้องเล่นกับเวอร์ชัน1.15 นะแล้วก่อนนั้นเนี่ยผมเล่นกับ 1.16 มันเลยเหมือนแบบเหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่านะฮะทีนี้ของ Netherite หายเลยครับคือเหมือนเวอร์ชันนี้มันยังไม่มี Netherite ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เอาของแบบปกติก่อนแล้วกันแล้วก็ไอ้ Data Pack กด shift แล้วแบบของมันสุ่มออกมานี่ก็เหมือนจะหายไปนะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมา The End เลยเหรอแต่แบบ ตกโลกปะเนี่ยเฮ้ยมา The End แบบตกโลก what the fuck งงดิงงดีแบบนี้แต่พอเปลี่ยนมาเป็น 1.15 ปุ๊บก็ไป The End ได้แล้วนะผมกำลังคิดว่าผมทำไงดีนะอุตส่าห์แบบฟาร์มของมาตั้งนานนะครับแต่แบบเหมือนเจอ bug ของ Data Pack อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมฮะเนื่องจากแบบว่าผมเนี่ยเล่นมาแบบจะ2ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วถ้าแบบของมันหายเราต้องหาใหม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมผมก็เลยเสกของให้มันประมาณเดิมแล้วกันก็เดี๋ยวผมจะเอาเซตประมาณนี้นะครับผมเตรียมตัวแล้วก็ไปลุยกับEnder Dragon นะครับคือแบบฟาร์มมาเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วแบบอยู่ๆของหายนี่ก็ไม่โอเคนะฉะนั้นอย่างน้อยได้ประมาณนี้ก็ยังดีครับเราจะทำดาบsharpness ไม่มี lapis เอา lapis มานะครับอย่างน้อยก็ดาบ sharpness ใช่ไหมแล้วก็ธนู power สักหน่อยละกันนะครับเกราะก็ <laughs> อย่างละนิดอย่างละหน่อยเอา protection ไป protection นะฮะเฮ้ยกันระเบิดซะหน่อยครับผม pickaxe เอาเป็นอันนี้หน่อยละกันแล้วก็เอาเป็น protection ครับ ประมาณนี้ละกันเนาะน่าจะได้อยู่แหละ TNT นี่ก็น่าจะแรงอยู่นะครับเฮ้ยแต่รู้สึกแบบอยากเพิ่มนะฮะธนูกับดาบซะหน่อยอย่างน้อยอันนี้เอาเป็น power 2ก็แล้วกันเนาะปึ๊บเลเวล5นะครับ ทำเป็น sharpness 2แล้วกัน ปึ๊บน่าจะพออยู่มาครับผมเซตนี้ก็ได้นะฮะเสร็จแล้วเราจะทำเป็นประตู โอเคผมก็จะเปิดจนกว่าไปหา Ender Dragon เลยครับผมจังหวะนี้ เฮ้ยเดี๋ยวมา Nether ฮะไม่เอา Nether แล้วจะไปหา Ender Dragon เฮ้ย Nether อีกเหรอ เฮ้ยนี่ไงเอ้ยเดี๋ยว ตกโลกอ๋อไม่ตกโลกแล้วโอ้โหนึกว่าจะตกโลกซะแล้วครับตอนนี้ผมมาโผล่ไหนเนี่ยโอเคมาถึงนะจุดนี้แล้วนะครับผมโอ้โหพยายามจะมาที่นี่ทั้งคลิปเลยนะครับสุดท้ายมันรู้ว่าแบบใช้ใน 1.6 แล้วมันจะมีปัญหานะครับเซ็งเลย อย่างเซ็งอ่ะโอ้โหสุดท้ายต้องมาจบแบบนี้นะครับ ยิงไปหนึ่งทีอะไรผู้ชมไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้วเอาเป็นว่าเราจะทำให้เต็มที่นะครับ แม่นอยู่นะเนี่ยผมแม่นอยู่นะเนี่ย เอาละฮะตอนนี้เหลืออีกนิดเดียวแล้วนะครับผมตรงนี้เราจะต้องยิงเข้ามุมมันนิดหน่อยนะครับ แบบนี้โดนปะวะเฮ้ยเอาให้โดนเอาให้โดนมันอุตส่าห์บินมาตรงนี้แล้วเจ็บปะดิเจ็บปะดิ <laughs> ขอเปิ้ลทองหน่อยครับผมมีความรู้สึกแบบว่าอาจจะตายได้ถ้าไม่กินยิงขึ้นไปครับผมโดนไหมเนี่ยน่าจะเหลือสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม ปึ้มมา let's go มาลุยกันเลยดีกว่า Ender Dragon ถ้าผมดูเวอร์ชันตั้งแต่แรกผมคงไม่เป็นแบบนี้นะฮะเฮ้ยเหลือนี้นี่หว่า คุณผู้ชมดูตรงนี้ดิ Enderman แม่งวิ่งไล่เอ้ยเดี๋ยวผมเผลอไปมองตามันโอ้โหก็มาดิ Enderman นี่ผมต้องสู้ทั้งสองอย่างเลยเหรอ มา Ender Dragon เอาล่ะ Ender Dragon ความแค้นที่เราเล่นผิดเวอร์ชันเราจะมาลงกับนายให้หมดของที่ฟาร์มมา1 ชั่วโมงมันไม่มีความหมายเลยเศร้าอะเนี่ยนี่เศร้าอะเนี่ย มาให้ระเบิดซะดีๆ Ender Dragon อุ้ยมันปัดเรากระเด็นเลยอะ ลงมาลงมาเจอนี้หน่อยน่าจะเจ็บอยู่นะครับ รับ TNT เราไปเอาไปชุดหนึ่งก่อนนะครับผมนี่โอ้โหอย่างแรงนะฮะ รอบที่2เองตายแน่เพื่อนโดนระเบิดเนี่ย อ้าวลงมาแล้วอย่างนี้ก็ต้องโดนแล้วแป๊บนึง เอานี่ไปกินเอานี่ไปกิน จังหวะนี้ต้องตายแล้วแหละ Ender Dragon หูยอย่างแรงครับแต่ไม่ตายเหรอผมมาตีมันหน่อยแล้วกันตีหัวตีหัวน่าจะตายนะเอ้ยผมเนี่ยแหละจะตายแป๊บนึง อู้เกือบเร็วเฮ้ยแต่จะฆ่าได้แล้วครับต้องรีบตีอุ้ยอุ้ยบินบินบินโอ้ shit อู้หู อันตรายว่ะคุณผู้ชมแวะมาตีตรงท้องมันแล้วกันนะนี่ ต้องจบแล้วแหละเพื่อน โอ้โหผมแบบนึกว่าจะตาย 2-3 รอบแล้วนะฮะพอดีแบบแอปเปิลทองมันน้อย อ๋อจบสักทีนะ <laughs> วันนี้เล่นมา2 ชั่วโมงนะครับสุดท้ายของหายผมเล่นอย่างเซ็งเลย โอ้โหแล้วตอนนี้มาไหนเนี่ยไหนแก้ช้ำใจไหนวะไปสักที่ดิเอาให้มันดีๆหน่อย ไปที่ไหนฟึบ กลับมาอย่างนี้ก็ได้อยู่นะโอเคคุณผู้ชมฮะถ้าใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยละกันนะครับแล้วแบบถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้นะครับผมก็เช็คเวอร์ชันให้ดีๆก่อนนะก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับผมก็สำหรับวันนี้มีประมาณนี้ละกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม